การแก้แค้น จากบทพระวรสารโดยนักบุญมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 32 ถึงข้อที่ 42 ได้ตรัสว่า คนทุกสมัยถ้ายังไม่ได้รับการอบรมบ่มนิสัยให้มองด้วยสายตาของพระเจ้าแล้ว เขาก็เป็นคนที่ยังดิบ เพราะเขาจะเรียกร้องความยุติธรรมแต่อย่างเดียว ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อถูกทหารญี่ปุ่นทิ้งระเบิดที่อ่าวฮาเบอร์แล้ว ทหารของเขาก็คิดแก้แค้นให้สาสม แล้วทิ้งระเบิดปรมาณูลงที่ชุมชนแห่งนางาซากิทำให้ผู้คนล้มตายและพิการจำนวนมาก ในจำนวนนี้มีคริสตชนชาวญี่ปุ่นเกือบ 50,000 คนทำให้พระศาสนจักรของเราสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ พระเยซูเจ้าสอนเราในวันนี้มิให้เราตอบโต้ความชั่วด้วยความชั่ว แต่ให้ตอบโต้ด้วยความดี เข้าทำนองที่ว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร จากบทจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่ 2 บทที่ 5 ข้อที่ 17 ได้ตรัสว่า ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสตเจ้า เขาก็จะเป็นสิ่งสร้างใหม่ สภาพเก่าผ่านพ้นไป สภาพใหม่เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng